อ่ะแม่ไม่เอามา
จอบ่ตายเลย
บ่แม่เอามาสมกันอย่างนี้
จะไงโพโลเลย นายนั่นอัน
บ่บ่มันบ่มันบ่ได้เจาะฝักหรอกไอ้
มันจอดีเห็นว่า
มันเจาะมันเจาะตัวบี้
จะมาแม่โยนที่มึงหัน
อืม มันเจาะตัวบี้ตาย
บีบอน บ่ได้เก็บทิมนั่นนะ
ครับผมมดแดงครับทุกท่าน <laughs> ดีที่เรามานะนี่เราเช็คด้วยเนี่ย <laughs> ถ้างั้นน่ะดับแนวเมื่อกะสิเอาแนวมาใหม่
บ่ได้เก็บบีทิมแล้วมันก็เลยอันนี้ อืม มันจะมาขึ้นมันอยู่น้ำกระด้งแม่ไว้ใจโลด
อืม
ตำบิดนั่นก็มันสิขึ้น เข้าใจอยู่
ม่วนเติบอยู่เด้เว้านำเรื่องมดแดงนี่
โอ้ยเรา
กินบ่เหลือเด้บ่แม่มันสิบ่มันสิบ่เจาะฝักหลอกถ้ามันมีบี้ มันสิกินบี้ก่อนเพราะว่ามันสิมันสิสบายกัดเลยนะ
แม่นตัว
แต่แต่เมื่อใดก็ตามที่กินบี้เบิดปุ๊บก็สิเจาะหั่งบัดนี้
แม่นแม่นจังจ่อกินได้มัน
แม่นเพราะว่ามันขี้คร้านอยู่เด้มดแดงก็ได้แม่นบ่มันบ่แม่นขยัน
เป็นตัวสั่งเขาโดด
<laughs>
เห็นมันจ่อโลด จ่อออกหนีให้มันจะ
ดี บ่ดีเท่าเรามาได้นี่ถ้าแม่นน่ะก็เซยอยู่
เออปลาเฉยอีนี่มันโอ้ยมันใส่เป็นก้อนอยู่
ตาย
ตัวนี้
แม่ มันก็สิตาย
หืม
แม่ก็สิโทรไปหาอีก
โซ่ไปแล้วว้ายว่าอะไรยังแล้วว่าซั่นน่ะเว้ย
บ่เป็นหยังมีพันธุ์สำรองอยู่ พันธุ์สำรองเยอะ
ยายเด้เลยเพิ่นเพิ่นหูจักล่ะเพิ่นแล่นมา
อืม
อยู่ว่าเป็นเด้อมาใหม่นี่ใครแน่ใครแน่ลูกเพิ่นว่า
โอ๊ยถ้ามันบ่ตายบ่ได้หวง
เฮ้ย
เอามาให้อีหลีล่ะแต่ทีนี้มันมันตายติ
ไกลปานนี้เขาเสียวมาส่งเจ้าบอกว่าซั่น
ได้เอาใส่กล่องมาเนาะสิเป็นหยังเนาะอ้วน
โอ้ยมันก็หลายอยู่เว้ย
บ่เพิ่นว่า
สามแผ่นพู้น
เมียเราว่าจะหมดบ่จองแม่อะไรนั่นบัดนี้
เอาเจาะอยู่บ่
จอเบิดน่ะ
ยิ่งมาเอาดง
สิได้เอาใหม่เลย แต่เชื่อตุนมันเถอะ
เอาแม่นี่บ่ดำๆนี่บ่มันเจาะ
แม่นแม่นเบิดคำเว้าแล้วว่าแต่มันบ่จอนี่จะไปสาวๆนั่น
ดำๆนี่บ่เจาะนี่
อืมสิสั่นเอาใหม่โลด
โอ้มันเข้าไปกัดบ่นี่
เขาไปกัดเบิด
อืมมันเข้าไปกัดทุกท่าน โอ้ยนี่ประสบการณ์ตรงเลย ถ่ายทอดให้เห็นทุกกระบวนการ
อืม เอ้ยแม่ก็หูอยู่แล้วนะ
ว่านคัดไปอีกเนี่ยทั้งเบิดบ่ได้เอาเบิดดอกกูสิเลือกเอา
คัดเอาโลดคัดเอาโลด เอาไปโลด
แม่เดี๋ยวผมสั่นไว้ให้อีกก็ได้แม่
บ่บ่เป็นหยังแม่แม่อัน
บ่นี่นี่ตัวนี้ ผมสิคั่นไว้ให้แม่นี่มันดีอยู่
ใส่ บ่บ่เออแม่เจ้าเองแม่ดอกแม่เจ้าพันนางแม่แม่
เอา
มันบ่เป็นหยังดอก
เอาพันนี้คือบ่เอา
เอาละเดี๋ยวนี้เด้